ร้องเพลงดึงมาหากัน เราร้องเพลงแต่แต่คู่ข้างหลังเขาจีบกันอยู่นู่นน่ะคู่ข้างหลังคนพาย คนพายจีบกันเองใช่ไหม
มุดข้างหลังคุยกันอยู่มั้ง
เดียวกันเลย
สุดท้ายก็กลับลำเดียวกัน
เอาอันนี้ผูกไว้
บอกไว้เลย
โอ้ห่างก็คุยกัน
อยู่ข้างบนไม่ได้คุยกัน
เออ
อยู่ข้างบนไม่ได้คุยกัน
คุยไม่ได้เดี๋ยวโด
ก็เพิ่งมาเจอกันในน้ำ
มันจะต้องมีอะไรนะ
มีแก้วขึ้นไปป่ะ ไม่ไหวอ่ะ เดินขึ้นไปไหม
อืมบนเขานั้นสวยนะน่ะ
สวยมาก ข้างข้างบนให้ขึ้นได้ไหมเนี่ย สวยเนาะไปเองถ่ายภูเขาข้างบนยังไง
คนนั่งร้องเพลงอยู่แค่นี้ มีแค่ไม่เช้า โอ้คนขับเขาไม่ได้คุยกัน นานแล้วไม่ได้เจอกัน
ไม่เจอเลย
พอพอเขาเอาเรือมาเทียบกันแล้วมันเลยมองไม่เห็นด้านข้างนะ
ใช่ไง มันตีคู่กันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคุยกันบนบกได้ไหมคะอืม
พายทั้งวันไม่ได้คุยกันเลย
เล่นคุยกันสองคนเนี่ยแล้วถ่ายรูปวิวของนู้นไม่ได้
ใช่เลยถ่ายวิวฝั่งนู้นไม่ได้เลย
นี่พวกเสื้อผ้านี่ก็จะขายให้ใคร
นะสะท้อน สะท้อนให้น้ำมาสวย
อ๋อ นี่ไงต้องถ่ายต้องถ่ายน้ำกับต้นไม้ อ่ะปอถ่ายสิลูกกล้องเธออ่ะ